ครับผมสวัสดีครับ ครับยินดีต้อนรับพี่น้องครับเข้าสู่ช่องพงษ์ศักดิ์ Channel ครับผม ครับสวัสดีไปยังพี่น้องชาวยูทูบทุกท่านครับ ครับคลิปนี้พบกัน ตอนบรรยากาศเช้าๆครับ อยู่ที่ไร่มันนะครับ อากาศ เช้านี้ครับ อากาศค่อนข้างจะสดชื่นครับ สิเข้าช่วง ฤดูกาลปลายฝนต้นหนาวนะครับ อากาศตอนนี้ก็ตะเวนก็เริ่มกำลังเริ่มขึ้นครับผม ตอนนี้ก็เป็นเวลา หกนาฬิกา ยี่สิบเจ็ดนาทีครับ ครับคลิปนี้ครับก่อน ไปทำงานนะครับ ก็ได้ออกมาตรวจเบิ่งแปลงมันครับ ครับซึ่งแปลงมันแปลงนี้ก็เป็นแปลงมัน สายพันธุ์ ก้านแดงแปดหนึ่งครับผม ในพื้นที่ทั้งหมดสองไร่นะครับ ซึ่งพื้นที่ตรงนี้ก็ทำการ ทำการเสียหญ้าเรียบร้อยครับ ให้ปุ๋ยเรียบร้อยทั้งทั้งดินและก็ทั้งใบครับ ซึ่งทั้งใบเขาก็ให้ไปแล้วทั้งหมดสองรอบนะครับ ก็เสาร์นี้ ก็เดี๋ยวมาตรวจเบิ่งครับ หลังจากเมื่อคืนครับก็มีฝนตกบ่อยๆมาเล็กน้อยนะครับก็บ่ตกว่าก็บ่ถือว่าตกแห้งนะครับ ก็ได้มีโอกาสมาตรวจเบิ่งนะครับ ตรวจเบื้องต้นมันว่า เป็นจังไดเนี่ยนะครับ เพราะว่า ช่วงนี้ก็บ่ค่อยได้ขึ้นมาตรวจเบิ่งแปลงมันนะครับ ช่วงนี้ก็ติดภารกิจ เอ่อ ไปกับรถเกี่ยวบ้างแล้วก็อยู่บรรยากาศหน้างานนะครับ ครับก็ครับผลปรากฏว่าครับเอามาตรวจมันก็อยู่ประมาณนี้ครับต้นมันครับ มันจะเกือบสี่สี่ สิได้เกือบเกือบสองเดือนนะครับ ครับลักษณะต้นมันครับก้านแดงแปดหนึ่ง นะครับ ก็ผลปรากฏว่าก็เป็น ลักษณะต้นก็ งามเกินครับ ให้ปุ๋ยทั้งใบ สองรอบนะครับ แล้วก็ปุ๋ยทั้งดินไปหนึ่งรอบนะครับ ครับลักษณะต้นมันนะครับ ช่วงนี้ก็ปลูกอยู่ที่เจ็ดสิบ เจ็ดสิบเจ็ดสิบเซนนะครับ อ๋อตัวนี้น่าจะเป็น อีก ตัวหนึ่งครับ รู้สึกว่าจะเป็นพันธุ์ อีเหลืองน้อยครับ เพราะว่าจะมีอีเหลืองน้อยปะปนมาอยู่ครับ ตัวนี้เขาก็ ก็เป็นพันธุ์ที่เขาเลี้ยงไว้สำหรับเป็นพันธุ์ตัวไปนะครับ ต่อไปเดี๋ยว เขาก็ตอนนี้กำลังทำการ วางแผนที่จะ ลงแปลง พอไปพันธุ์ใหม่นะครับ ซึ่ง พันธุ์อีเหลืองน้อยก็ถือว่าค่อนข้างจะโอเคนะครับ จากประสบการณ์ที่ผมเคยปลูกมาอยู่ ในพื้นที่มันนานะครับ มันแค่อายุบ่กี่เดือนครับประมาณสี่เดือนนะครับ เอาไปขายวัดแป้งก็ได้เปอร์เซ็นต์อยู่ที่สิบแปดเปอร์เซ็นต์นะครับ ก็ถือว่าโอเคครับมันอ่อนก็ยังมีแป้งอยู่ ก็ซึ่งเป็นพันธุ์ที่ น่าเล่นครับสำหรับอีเหลืองน้อยนะครับแต่ว่าถ้าเป็นพันธุ์ก้านแดงแปดหนึ่งครับเอ่อเป็นพันธุ์ที่จะบ่มีแป้งครับแต่ว่าหัวค่อนข้างจะใหญ่ครับ น้ำหนักจะดีนะครับสำหรับก้านแดงแปดหนึ่ง แต่เทียบกันระหว่างสองพันก็จะมีจุดเด่น เอ่อคนละจุดครับ ก้านแดงแปดหนึ่งก็ จุดเด่นคือน้ำหนักจะหลายครับหัวใหญ่แต่ว่าข้อเสียจะบ่มีแป้งนะครับ ส่วนเอ่ออีเหลืองน้อยนะครับ ก็จะเป็น จุดเด่นคือหัวหลายแล้วก็มีแป้งนะครับ การเก็บกู้หรือว่าถอนก็จะง่ายครับเพราะว่าหัวจะบ่ยาวครับครับ เวลาเขาใส่รถไถเอ่อ ไถไถขึ้นครับมันหัวจะบ่ค่อยขาดนะครับเพราะว่าหัวมันจะออกลักษณะเอ่อรอบต้นได้นะครับ แต่ว่าก้านแดงมันจะค่อนข้างหัวยาวนะครับ จะมีหัวขาดบ้าง ครับคลิปนี้ครับเอ่อพ้อกันตอนบรรยากาศตอนเช้านะครับก็รู้สึกว่าอากาศค่อนข้างสดชื่นนะครับ แต่ว่า อากาศก็ค่อนข้าง ปรับเปลี่ยนบ่อยครับเดี๋ยวร้อนเดี๋ยวหนาวครับ ก็จังไดฝากพี่น้อง เอฟ ซี ครับ พี่น้องชาวยูทูบทุกท่านครับรักษาสุขภาพเจ้าของนะครับ เพราะว่าจะเป็นช่วงปลายฝนต้นหนาวนะครับ โรคภัยค่อนข้างหลายครับ ภาพบรรยากาศ การตรวจแปลงมันนะครับ ครับจากการวางแผนนะครับก็จะครับ ก็น่าจะทำการให้ปุ๋ยทั้งใบอีกประมาณสองรอบครับก่อนที่ เอ่อ จะหมดฝนนะครับ เพราะว่าช่วงหนาวเนี่ยเขาก็จะบ่ค่อย บ่ได้ให้ปุ๋ยทั้งใบนะครับ แต่ว่าตอนนี้ก็ถือว่าน่าจะโอเคครับ เบื้องจากต้นมันตอนนี้นะครับ ซึ่งสูตรปุ๋ยที่เขาให้ไปก็ผมก็ได้ เอ่อชี้แจงแล้วแล้วก็ให้ ข้อมูลไปนะครับในคลิปก่อนๆนะครับ ก็จะใส่แค่โฟทีบวกกับแพนตาโกแล้วก็เป็นปุ๋ยเกล็ดนะครับ ครับคลิปนี้ครับจังไดก็ฝากพี่น้องครับกดไลค์กดแชร์นะครับกดเป็นกำลังใจทั้งช่องนี้หน่อยครับพงษ์ศักดิ์ Channel ครับคลิปนี้ขออนุญาตลาพระจากก่อนนะเศร้าครับผมขอบคุณครับ